สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิงว่า ถ้าทุเรียนใหญ่แล้วเนี่ย มันอันตรายส่ำไหนกับแมงมะลิครับ แมงมะลิเขาต้นนะครับวันนี้เห็นมันต้นหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นโตพี่น้องแต่ว่าอันตรายแห้ง ถ้ามันได้มาเจาะต้น มันสิพยายามเข้าไป ว่างไข่ ในต้นมันครับ ว่างไข่แล้วขยายพันธุ์ลูกมันก็เจาะต้นมันสิรอบต้นเลยพี่น้อง มันสิพยายามเข้าไปเฮาก็นี่แหละคือ การเฮ็ดทุเรียนมันก็ต้องย่างเบิ่งคู่มือครับการที่ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งตรวจคู่มือ ตรวจคู่มือว่ามันมีเขาบ่ครับถ้ามันมีเขามันก็สิสังเกต เบิ่งกิ่งเบิ่งงามันครับ กิ่งเบิ่งงามันก็มันสิมีขี้ควายย่อยแล้วพี่น้อง ขี้ควายย่อย นี่ครับต้นนี่เขามื้อเช้านี่ครับ เขาไปสายมือนะครับส่องฝนตกเรียงๆนี่เด้อพี่น้อง นี่ เพราะว่านี่ก็ นี่พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็คือสีดพ่นไปแล้วครับ พ่นแล้วก็ท่ายาพี่น้องพ่นแล้วก็ท่ายา เดี๋ยวเสร็จไปเบิ่งตอนหวยมันเดี๋ยวพี่น้อง นี่นี่นี่คือพ่นแล้วท่ายา ท่ายากันเชื้อราครับบ่ได้ปาดเป็นแผลแล้วครับ พ่นก็ใส่เที่ยวเที่ยวได้ครับ พวกขาปวกขาแมลงนี่แหละครับฉีดเข้าไปในหูมันครับ ฉีดเข้าไปในหูมันก็ท่ากาท่าจะพ่นใส่กับท่ายาครับเพราะฉะนั้นมันสิ ว่างไข่ว่างลูกเลยพี่น้องอันตรายแห้ง สำหรับทุเรียนใหญ่ ทุเรียนม้วนนี่สิประมาณ สองสามปีมันสิเริ่มเขาครับนี่ท่า ท่ายาครับ ตัวนี้คือท่าแล้วครับ ท่ายาแล้วพ่นแล้ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนตอนมันได้พ่นนะพี่น้อง เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ สิมาถ่ายแมงมะลิเขาต้นทุเรียนในเบิ่งพี่น้องนี่ละ สำคัญแฮงพี่น้องนี่ สิเป็นขี้ควายจังซี่ครับ สิว่างไข่ ว่างแล้วมันสิพยายามว่างรอบต้นนะพี่น้อง เปียกน้ำย่อยครับมันสิเป็นขี้ควายย่อยลงมาถือก้านนะพี่น้อง นี่ครับ นี่เบิ่งพี่น้องขี้ควายแมงมะลิ มันเข้าไปแล้วมันก็สิว่างไข่เฮ็ดด้วงเจาะต้นรอบลำต้นเลยพี่น้องนี่ในต้นนี่เข้าแล้ว นี่ บางสิเอาอันนี้นะภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้อง ถ้าก็เป็นยาว่าเลยเซลทอกครับ เซลทอกมันสิเป็นเข็มนะพี่น้องนี่แง่เขาหู้เลยครับ นี่แหละตัวอันตรายครับแมงมะลิเจาะต้นครับ ถ้ามันได้ไปมันสิว่างไข่ครับ เข้าอัน เฮาฉีดเข้าไปในหูมันแหละก็ ก็เอายาทากันเชื้อราครับพี่น้อง นี่มันมันสิเป็นควายออกมาแล้วมันวางไข่ครับแมงมะลีครับสำคัญแฮงครับนี่แหละ ภัยร้าย สำหรับทุเรียนครับแมงมะลีสำหรับต้นใหญ่นะครับต้นม่อนนี่มันสิประมาณปีสองสามปีมันก็สิเริ่มเข้าครับ นี่เวลา ยางกับพยายาม พยายามมันเบิ่งต้นมันนะพี่น้อง เบิ่งต้นมันสิมีน้ำย่อยแล้วก็สิมี ขี้ควายมันลงไปข้างอยู่ลำต้นงาครับ ถ้าสังเกตเห็นก็สิง่ายๆครับพี่น้อง นี่ก็สิได้มาฉีดเด้อพี่น้อง เออเดี๋ยว ฉีดตอนฉีดบ่เบิ่งหรอกครับมันอยู่สูงครับมันบ่มีผู้จับกล่องครับใส่เซลล์ทอก ใส่เซลล์ได้ก็ได้ครับมันสิเป็นเข็มหรอกครับแทงเข้าไปในหูมันนี่ครับฉีดพ่นเลยครับบานกระทายากันเชื้อราครับ เชื้อราครับ เดี๋ยวสิพ่นในเบิ่งท่าแล้วก็ซึ่ง มันหายดีก็เสียมาให้เบิ่งอีกพี่น้อง นี่ครับไผ่ไล่สำหรับทุเรียนครับนี่เด้อครับพี่น้อง ที่อยู่สวนนี่ก็ ย่างเบิ่งเก็บคู่มือเลยครับนี่นี่ครับก็ยังมีแมงมะลี่นี่ครับสังเกตเบิ่ง ขี้ควายแมงมะลี่พี่น้องนี่ ถ้าทุเรียนใหญ่ดอก เฮาสิเบิ่งง่ายๆมันสิมีขี้ควาย ย่อยลงมาถืองามันเตรียมสิวางไข่แล้วครับตัวตัวหนอนครับนั่นครับ มันไปฝัง นะมันเตรียมตัวไปฝัง วางไข่เลยครับพี่น้อง นี่ละ สองสามหูนะครับพี่น้อง นี่มันเป็นขี้ควายดอก ก็ต้องพ่นยาเข้าไปในหูมันครับ พ่นยาเข้าไปในหู บางกระท่ากันเสียล่าพี่น้องนี่ล่ะ ภัยร้ายสำหรับทุเรียนครับอันตรายแห้งครับ ถ้ามันเจาะแล้วมันสิวันหลอบต้น มันสิเจาะพยายามเจาะวันหลอบต้นแล้วมันก็สิตัดกำลังการเจริญเติบโตแล้วก็สิ ต้นปลายต้นก็สิหักลงนะพี่น้อง สำคัญแห้งครับ นี่แหละแมงมะลีภัยร้ายสำหรับแมงมะลีอยู่นี่ก็มีเข่าไปแต่สองต้นครับแต่ว่าต้นนั้นก็รักษาไปแล้ว ต้นนี้ก็เข่าอีกครับนี่ขนาด ช่วงมันฝนตกๆนะครับมันเข่าแล้วมันก็ บางครั้งเขายางเบิง มันเปียกมันชื้นมันก็สิแนมบ่เห็นนะครับมันฝนตกเรียงๆมันหันนะครับพี่น้อง คือฝนตกเรียงๆมันอาจสิแนมบ่เห็นคักปานใดถ้าอากาศแห้งๆมันสิเริ่มเห็นนะครับถ้าต้นทุเรียนแห้งนี่ครับนี่ มันสิเป็นขี้ควาย แมงมะลีครับพี่น้องสำคัญแห้ง ขี้ควายต่อไปก็สิว่างไข่ว่างหยังว่างโจนอนเจาะที่ครับเจาะเขาลำต้นครับ นี่แหละครับ เป็นหยังปลูกทุเรียนนี่ต้องย่างเบิ่งครับต้นน้อยต้นใหญ่ก็ต้องย่างซองนะครับพี่น้องเผลอบ่ได้ครับเผลอสองสามมื้ออาทิตย์หนึ่งเข้าได้พี่น้อง เป็นหยังทุเรียนต้องย่างเบิ่งครับนี่ละ นี่แหละขี้ควายมันครับ ถ้าเห็นควายมัน ขี้ควายมันสิย่อยลงไปข้างง่าครับพี่น้องนี่คือการเจาะ เจาะตัวสิไปว่างไข่ บางกระใส่ยาอันนี้นะครับพี่น้อง ที่นี่ผมใส่ เซลทอกเซลไดก็ได้ครับเป็นสิเป็นเข็มนะพี่น้อง บ่ได้โฆษณาสินค้าเพิ่นดอก กระฉีดเข้าไปในหูกระท่ายากระเจล่าครับอืม ฉีดเข้าไปในหูให้ตัวลวงดวงมันตายครับกระท่ายากันเจล่าครับ บ่บ่ได้ปาดครับเพราะว่าเคยปาดแล้วเป็นแผลแล้วมันรักษายากเพราะว่าแผลสีห่มครับ อยู่นี่ ฉีดพ่นเข้าไปเลยครับ สำคัญแห้งครับนี่ แมงมะลีนี่ครับสำคัญดีๆ เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นจะ ย่านอย่างเดียวนี่ล่ะ แมงมะลีครับพี่น้อง เจาะแล้วมันสิฝังไข่ ขยายพันธุ์อยู่นี่นะครับพี่น้อง เราก็ต้องกำจัดมันเต็นเนิ่นๆตอนมันสิเป็นโตครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปพ่นครับพี่น้องจับบ่ได้ดอกกล้องขึ้นไปพ่น นี่ครับการปลูกทุเรียนครับมันก็ต้อง สอดส่องครับย่างเมืองใต้ต้นแหละครับพี่น้องแต่ละมือนี่ครับ มันเขาวังฝนตกนะครับวังสองสามมือฝนตกมันตกเร่งๆบาดต้นมันเปียกอยู่เลยครับ บางทีมันเข้ากับซองมึงเข้าอาจจะไม่เห็นครับเพราะว่าต้นมันเปียก บานถ้ามันต้นมันแห้งปุ๊บมันสิสังเกตง่ายหรอกครับน้ำมันสิเยิ้ม น้ำสิเยิ้มน้ำต้นน้ำงาน้ำหยังนี่นะพี่น้อง แพงมะลิเดี๋ยวโอ้ถ้าได้เข่าแล้วมันสิ ว่างไข่ว่างลูกลูกก็สิขยายพันธุ์แล้วก็สิวันรอบต้นบานต่อไปก็สิหักเลยพี่น้อง อยู่นี่มันเข่า มันเข่ามีสองต้นครับต้นนี้ก็เข่าครับต้นนี้ก็ถือว่าเข่าแล้วก็ รักษาไปแล้วครับพี่น้อง รักษาไปต้นนี้ยุ่งสูงหมดเลยพี่น้องอยู่สูงแห้ง ซูมมาเห็นดอกมันก็เป็นขวยกันครับ ซูมมาเห็นดอกนั่นครับ มันเข่ามันก็สิ มีงาหักได้ครับพี่น้อง กินงาก็ต้องท่ายาเด้อ เดี๋ยว เห็นบ่เห็นพี่น้องซูม พูดพี่พี่น้องอยู่สูงสูงหมดต้นนี่ ต้นนี้ท่ายาไปแล้ว บนแนว่าถ้าล่มมาพายุมาจักสิหักบ่ครับวางหัน เพราะว่ามันมันวันรอบต้นนะพี่น้องอันนี้ละอันตรายแห้งครับ แต่พยายาม ฉีดท่ายาแหละก็เพื่อให้มันรักษาแผล รักษาแผลแหละบ่หูว่ามันสิอยู่บ่ยันแต่มันหักครับ นี่แหละคืออันตรายของ แมงมะลี่ครับ มันสิขึ้นไปวัน วันปลายแล้วก็สิวันรอบรอบรอบไปก็สิ กินรอบแล้วก็ว่างไข่ว่างลูกใส่ตัวนี้พ่น รักษาแผลอยู่ครับช่วงนี้ครับ อันตรายครับ แมงมะลีนี่ครับ ปลูกทุเรียนถ้าทุเรียน ถ้าทุเรียนเริ่มสองสามปีนี่ย่างเบิ่งครับย่างเบิ่งรอบต้นมันครับอันตรายครับแมงมะลี ถ้าเด็กเผลอบ่ได้ ไว้วางใจบ่ได้ครับทุเรียนมันเป็นพืชที่ว่า ถ้าเด็กมันได้ไปขังไข่ฝังโตใส่แล้วโอ้ย ต่อไปก็ล่มมากอะปลายหักเลยเลยครับพี่น้องอืม ต่อไปก็สิปลายหักเลยครับพี่น้อง นี่ต้นนี้มันเขาอยู่สองต้นเดียวนี่ต้นนึงมือเช้านี่ครับ ขนาดเบิ้งอยู่คู่มือนี่ครับพี่น้อง แมงมะลีนี่อันตรายดีครับ เข้าไปเจาะแล้วก็เฮ็ด ว่างไข่ต่อไปก็ขยายลูกมากก็หมุนไปเรื่อยครับ หมุนรอบต้นเลยล่ะ มันถ้าหมุนรอบต้นแล้วถ้าบ่บ่บ่เอาประท่านมันต่อไปก็ล่มมากสิ หักเลยล่ะครับปลายมัน ที่พี่น้องเห็นยืนยืนหักด่วนๆนะครับแมงมะลีครับ คลิปนี้ก็สิเอาแม่พี่น้องเบิ่ง เคล็ดลับการที่ เบิ่งแมงมะลีแล้วพี่น้องเบิ่งแมงมะลี ว่า ลักษณะมันเข่าตอนใด มันเข่าจังใดมันสิมีขี้ควายหย่อยลงมา อยู่รองงามันหรอครับถ้าแนมเข้าไปนี่ถ้ามีขี้ควาย หย่อยอยู่รองงากับแม่นหรอครับ เพิ่นเริ่มแล้วครับนั่นเริ่มฝังตูแล้วครับเตรียมว่างไข่แล้วครับ นี่แหละครับ อันตรายของแมงมะลีครับ คลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับเกี่ยวกับแมงมะลีเนี่ยพี่น้อง พยายาม ย่างดูแลเรื่อยๆซองมึงไต่ต้น ทุเรียนนี่ก็ซองมึงเรื่อยๆครับ เผลอบ่ได้ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ